Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวมังกรทุกท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีชาวมังกรรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะ เรามาเริ่มต้นกันเลยเนี่ยความรักตลอดทั้งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวมังกรเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อนเลย พลังงานของชาวมังกรนะ The Lover มาความรักโดดเด่นนะคะ ความรักความสัมพันธ์การให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของบริวารคนรอบข้าง เรื่องหัวใจก็ยังมีความสำคัญสำหรับดวงชะตาของชาวมังกร พลังงานของคุณนับจากนี้นะคะ หรือมันบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งใหม่ๆ หลายท่านมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ปรารถนานะคะ หลายท่านมีโอกาสสำหรับการได้ริเริ่มในการมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรืออาจจะมีทัศนคติ มี mindset มีความคิดนะคะ เป็นพลังงานใหม่ๆ จุดเริ่มต้นใหม่ๆ ให้กับตัวเอง หลายท่านมีโอกาสสำหรับการได้กลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาให้คุณค่ากับตัวเอง กลับมาเชื่อมั่น กลับมาเห็นคุณค่าความดีของตนเอง กลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนเองมี และตัดสินใจในการเริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกรักและปรารถนาสะดวกใจที่จะทำ มันเป็นช่วงเวลาที่ชาวมังกรนะคะ การให้คุณค่ากับตัวเอง การให้คุณค่ากับความสบายใจ แล้วก็ความรักที่เราตั้งใจจะมอบให้กับทุกสิ่งเนี่ย มันสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่ง หลายท่านมีโอกาสได้ทำงานในสิ่งที่รักเนาะ หลายท่านมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรามีความฝันมีปรารถนาสิ่งอยากจะทำสิ่งสิ่งนี้มานานก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของคุณมีแต่เรื่องราวดีๆแน่นอนเลยชาวมังกร พลังงานของ The Sun นะคะที่ผ่านมาชีวิตคุณก็ดีอยู่แล้ว นับจากนี้ไปชีวิตคุณจะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ ความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงโชคชะตานะคะที่มันอยู่ในช่วงขาขึ้นที่ผ่านมา ก็ยังจะส่งเสริมให้ดวงของคุณนั้นนะคะมีโชคชะตาที่เปลี่ยนผ่านไปเจอกับสิ่งดีๆ จุดที่ดีนะคะชีวิตจะกลับมามีความเติบโตนะหลายท่านมีโอกาสสำหรับความก้าวหน้า การได้มีชื่อเสียง การได้ทำอะไรในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราปรารถนา การที่คุณกลับมามีแรงดึงดูด กลับมามีไฟกับการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ The Sun ค่ะ The Sun เนี่ยมันบ่งบอกว่าชีวิตคุณดวงชะตาของคุณจะมีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่ข่าวดี มีแต่สิ่งที่ทำให้คุณจะรู้สึกถึงความชื่นใจ เหมือนตะวันที่ขึ้นมาบนท้องฟ้าให้แสงสว่างกับทุกสิ่งอย่าง ให้แสงสว่างกับชีวิต ให้คุณมองเห็นความสดใสในชีวิตมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะ ชาวมังกรค่ะพลังงานของคุณนะคะ หลังจากนี้ไปหลายท่านกำลังจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ ใครที่ไม่ใช่ใครที่ไม่ดีมันมีแนวโน้มว่าคุณจะปล่อยผ่านความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนั้นออกไป หลังจากนี้จะเป็นช่วงที่คุณกล้าสำหรับการเริ่มต้น บางท่านเนี่ยค่ะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตกอยู่ในความรักที่มันเป็นไปไม่ได้มานาน หรือรักกับคนเจ้าชู้ รักกับคนที่เขาไม่พยายามทำอะไรให้คุณรู้สึกถึงความเชื่อมั่น มันบ่งบอกว่าคุณพร้อมสำหรับการปล่อยผ่าน พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง พร้อมสำหรับการเปลี่ยนผ่านความรู้สึกนี้ ต้องการให้ตัวเองกลับมามีความเฉิดฉาย กลับมามีสง่า กลับมามีบารมี มีวาสนาได้ด้วยตนเองอีกครั้ง ทั้งหมดทั้งปวงนะบอกเลยว่าชาวมังกร จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำทุกอย่างเพื่อตัวเองมากขึ้นเนาะ คุณจะกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาให้คุณค่าให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น บางท่านเนี่ยที่ผ่านมาเรามีคู่ชีวิต แต่เราก็ทุ่มเททำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อความสัมพันธ์นะคะ บางทีเราก็อาจจะลืมละเลยดูแลตัวเองไปบ้าง หรือละเลยทำในสิ่งที่เราชอบ เพราะว่าเรื่องของนะคะน้ำใจการที่เวลาเรามีใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะต้องเติมเต็ม เราจะต้องเป็นส่วนแบ่งเนี่ยนะคะ หรือเราต้องมีการเสียสละเพื่อกันและกัน มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยละเลยในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ เวลาที่เราจะทำอะไรจะกินอะไร หรือว่าอยู่ด้วยกันกับคนรัก บางทีเราดูแลคนรัก เราตามใจคนรัก เราพาเขาไปกินในสิ่งที่เขาอยากกิน จนบางทีเราเองก็ลืมที่จะกินอะไรอร่อยๆ เพื่อเป็นรางวัลชีวิต มันบ่งบอกว่าตลอดทั้งปีนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ คุณจะดูแลตัวเองมาก่อนอันดับหนึ่งนะคะ กินอิ่มนอนหลับกินอะไรที่อยากกิน อยากกินอะไรก็จะบอกตรงๆนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราเราเขาเรียกว่า เรามาแชร์กันได้ในวันที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นวันของกันและกัน คุณก็จะมีพื้นที่ คุณก็จะจัดนะคะ พื้นที่ให้กับการมีคู่ชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นอิสระ คุณไม่สบายใจ ปลดปล่อยความเหงา ปลดปล่อยความเศร้า ปลดปล่อยความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่เราจะกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาเลือกในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่ใช่มากขึ้น คนโสดอยู่นี่ก็บ่งบอกว่ามีโอกาสสำหรับการได้สละโสดนะคะ หลายท่านมีโอกาสสำหรับการได้คัดเลือกผู้คนเข้ามาในชีวิตมากขึ้น เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ถูกใจตรงใจนะคะ ใครที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาจีบก็ตาม แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะลงเอยกับคนคนนี้ก็มีโอกาสเนาะ ชาวมังกรที่คุณจะได้นะคะ ในการเปิดอก บอกกันตรงๆว่าเรารู้สึกกับเขาเพียงแค่เพื่อนเท่านั้นนะ มันมีพลังงานของการที่คุณนะคะ The Emperor คุณยังต้องการความรักที่มีความเป็นไปได้ เป็นความรักที่มั่นคงจริงๆ คุณยังต้องการความสัมพันธ์ที่มันสมบูรณ์แบบ นะคะ The Emperor เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของมาตรฐานชีวิต หน้าที่การงานการศึกษาฐานะทางสังคมคุณก็ยังคาดหวังสำหรับความเท่าเทียมนะคะก็คือจะต้องไม่น้อยกว่า มันอาจจะเท่าเทียมหรือมากกว่านะคะแต่ว่าจะต้องไม่น้อยไปกว่าคุณ เพราะคุณมองว่าคุณอยากได้ใครสักคนที่นะคะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงและปลอดภัย หรือบางทีเนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่นะคะขยัน เป็นคนที่มุ่งมั่นมุมานะตั้งใจในส่วนนี้เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถตรงนี้อยู่แล้ว แต่นะคะมันบ่งบอกว่าบางทีเรื่องหัวใจเรื่องงานบ้านหรือเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ ที่คุณก็อยากได้ใครสักคนที่เขา อาจจะเก่งในคนละบทบาท แต่ต้องเก่งกว่าคุณในสิ่งสิ่งนั้น เพื่อที่จะเข้ามาเติมเต็ม คุณจะคัดสรรคัดเลือกคนเข้ามาในชีวิตแล้วก็จะมีมาตรฐานมากขึ้น หรือใครนะคะที่เป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้ว เป็นความรักที่ดีกันอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะ มันบ่งบอกว่าตัวเราเองอะค่ะ จะต้องการคนรักที่ไม่ได้มีอีโก้มากจนเกินไป ถ้าเขาเก่งก็จะต้องเก่งในคนละด้านคนละมุมนะคะเก่งจะแบบจะต้องไม่มาทำให้คุณรู้สึกถึงความนะคะเสียเซลล์เสียศักดิ์ศรีเนาะอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมาเติมเต็มกัน ไม่ใช่มาเกทับกันนะคะมามีอีโก้ใส่กัน คุณรู้สึกคุณไม่อยากจะต้องไปอยู่ในบรรยากาศตรงนั้นแล้ว คุณอยากให้คนรักนะคะเขาอยู่ในจุดของเขาอยู่ในรูปแบบของเขา เราเองก็อยู่ในส่วนของเรานะคะในสัปดาห์หนึ่งเราไม่ได้ต้องการความโรแมนติก แต่เราต้องการความรักที่มั่นคงและยั่งยืน เราจะรู้ด้วยรู้สึกได้เลยว่าตลอดทั้งช่วงปีนี้นะ ชาวมังกร คุณจะเน้นคุยอะไรที่มันค่อนข้างเป็นทางการ เป็นเหตุเป็นผลจะไม่ค่อยมาคุยเรื่องความรู้สึกยุ้มยิ้มน้อยใจงอนอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ ถ้าจะทะเลาะกันก็จะทะเลาะกันเรื่องเมื่อไหร่จะทำงานก้าวหน้าหรืออะไรที่มันเป็นทางการนะคะเป็นงานเป็นการเนี่ยจะซีเรียสนิดนึงอาจจะมีการปะทะกันเรื่องสำคัญ แต่ถ้าเรื่องนะคะยุ้มยิ้มจุกจิกเนี่ย จะไม่มีเกิดขึ้นเลยนะ ชาวมังกรสำหรับดวงชะตาของคุณตลอดทั้งช่วงปีนี้ เราจะมีความรู้สึก คิดอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลเนาะจะไม่ค่อยนะคะคิดอะไรเล็กๆน้อยๆจะปล่อยผ่านเรื่องที่มันจุกจิกไปไม่ค่อยงอนแฟนเนาะไม่ค่อยน้อยใจใครนะคะมีพลังงานของคนที่เกิดในวันจันทร์เข้ามาในชีวิต มีพลังงานของรักทางไกลเข้ามานะคะมีพลังงานของคนที่เราอาจจะเจอกันบนโลกออนไลน์ก็ได้เนาะที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยหรือพลังงานของชาวธาตุไฟ พลังงานของชาวราศีมิถุนพลังงานของนะคะคนที่เกิดในชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พลังงานของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ พลังงานของคนที่เกิดในวันที่เจ็ด วันที่ยี่สิบ วันที่สิบเอ็ด สิบแปด วันที่ห้า วันที่สิบเก้านะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ และเนี่ยค่ะ ใครที่เป็นคู่ชีวิตเป็นคู่รักที่ดีกันอยู่แล้วเนี่ย บางท่านก็มีพลังงานของรักที่เราอาจจะต้องอยู่ไกลกันด้วยหน้าที่การงานนะคะ มีงานที่เราต้องเดินทางหรือว่า เวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ตรงกันหรือบางทีเราได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมจนบางทีก็ไม่ได้มีเวลาให้คนรักนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า เราจะคุยเรื่องสำคัญนะคะ เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันนะ แล้วก็เวลาที่เราอยู่ไกลกันเนี่ยเราจะไม่ได้มีปัญหาหยุมหยิมนะคะ ไม่ได้มาวุ่นวาย ไม่ได้แบบแสดงออกถึงความหึงหวงที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเราอยู่ไกลกันมันก็บ่งบอกว่าคุณก็จะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะวันนี้นะคะทำงานเป็นอย่างไรบ่นกันด้วยเรื่องของสิ่งที่ทำนะคะ บางทีบ่นเรื่องงานบ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นการพูดคุยเพื่อที่จะให้แนวคิดให้คำปรึกษาเป็นคนที่คุณจะรู้สึกถึงความปลอดภัย คนรักก็จะไม่กวนนะคะ เวลาพูดอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องการกำลังใจ เขาก็พร้อมสำหรับการ support ที่จะให้กำลังใจที่ดีกับคุณ ซึ่งมันจะเป็นบรรยากาศที่ทำให้ชาวมังกร มีแต่ความรู้สึกถึงความปลอดภัยนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตในความรักเนี่ย จะไม่มีเรื่องน่าหงุดหงิดนะ อืม มันไม่ได้มีเรื่องให้คุณรู้สึกว่ากวนใจนะคะ อืม นะ บรรยากาศเนี่ยค่ะ หลายท่านก็ยังจะเป็นบรรยากาศที่ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะได้คุยกันด้วยเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยมีสิ่งที่มันเคยผิดพลาด สิ่งที่มันเคยอาจจะ ไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ได้ดั่งใจ เราจะมีโอกาสได้เปิดอกคุยกันเนี่ยยังเห็นพลังงานถึงการที่ชาวมังกรคุณยังพร้อมสำหรับการที่จะพุ่งไปข้างหน้า ยังพร้อมสำหรับการที่จะผลักดัน ยังพร้อมสำหรับการที่จะเติบโตไปด้วยกัน ใครเป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้ว มันก็บ่งบอกว่าคุณยังพร้อมสำหรับการที่จะจับมือไปด้วยกัน และยังมองเห็นอนาคตที่เราจะสร้างร่วมกันอยู่ ถือว่ายังจะเจอกับความรักที่ดี คนโสดก็จะเจอกับคนที่ใช่ นะคะ ปีนี้หลายท่านมีโอกาสสำหรับการได้สละโสดเกิดขึ้นนะ ปีนี้มีโอกาสได้เดินทางไกลร่วมกันกับคนรัก บางท่านอาจจะได้เดินทางไกลไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศกับคนรักนะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะซื้อรถคันใหม่นะคะ หรือลงทุนเกี่ยวกับเรื่องกิจการแรงขับเคลื่อนในการสร้างสร้างครอบครัวของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ลงทุนการเป็นหุ้นส่วนร่วมกัน การทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกันนะคะ การได้ไปเที่ยว การได้ซื้อรถ การได้ผ่อนรถผ่อนบ้านร่วมกันจะเกิดขึ้นนะ มีพลังงานของความเป็นเด็กถ้วย จริงๆความรักอะค่ะ บรรยากาศโรแมนติกมันจะมากกว่าในช่วงปีที่ผ่านๆมา ความเอาใจใส่ การอ่อนโยน ความรักที่คุณรู้สึกว่า เรายังคงเป็นความรักที่บริสุทธิ์สำหรับกันและกัน ความซื่อสัตย์ ความชัดเจนนะคะ การที่ยังอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องใดก็ตามนะ คุณจะไม่รู้สึกถึงการโดดเดี่ยว คนรักจะคอยเป็นผู้ใหญ่ที่คอยให้กำลังใจ หรือตัวคุณเองก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน คือปีนี้เราจะไม่มีการซ้ำเติมกัน ถ้าเจอเรื่องซีเรียสคนรักก็จะไม่ได้พูดคุยให้มันเป็นเรื่องตลก หรือเวลาที่คุณต้องการใครสักคนหนึ่งคุณจะเจอกับคนที่เขาค่อนข้างเห็นคุณค่าในตัวคุณให้ความสำคัญกับคุณ จนมันเป็นความรักที่งดงาม เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันมีความก้าวหน้า ชีวิตคุณมันได้เจอกับสิ่งดีๆ ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดี ได้เจอกับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันมั่นคง เพราะว่าหัวใจคุณมันมั่นคง หัวใจคุณมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่ดี แล้วก็ถูกได้รับความรัก ก็เลยทำให้ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรเนี่ย คุณจะมีเรี่ยวแรง มีแรงบันดาลใจทำกับสิ่งที่คุณชอบ ถ้ายิ่งต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ใครทำธุรกิจธุรกรรมส่วนตัวหรือว่ากิจการส่วนตัวนะคะ ยิ่งดี ยิ่งดี ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นแน่นอนฟันธงเลยนะ ชาวมังกร โอเคค่ะ วันนี้นะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามมาไว้นะคะ เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้รับรองเลยว่า ไฮจะเสิร์ฟคลิปดูดวงนะคะ เน้นในเรื่องของความรักนะ เพื่อที่จะให้นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยได้รู้ทันชัดเจนแล้วก็เจาะลึกยิ่งขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากติดตามกันเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะ หรือนะคะอยากดูดวงส่วนตัวที่เจาะลึกละเอียดและแม่นยำลงลึกมากขึ้น แอดมาค่ะ แอด Hytarott นะคะ หรือกดลิงก์กันเข้ามาได้นะ แปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่องทางด้านล่างนี้แล้ว วันนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ